สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูนุ้ยเช่นเคยค่ะในรายวิชา DML ใครยังไม่ได้ส่งการบ้านครูนุ้ยหรือลืมส่งในรหัสไหนเด็กๆรีบทำส่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะสอบปิดเทอมกันแล้ว สัปดาห์ที่แล้วครูนุ้ยได้สอนเรื่องของโปรแกรม Scratch ในสัปดาห์นี้เราจะไปทำความรู้จักกับกลุ่มบล็อกคำสั่งอื่นๆกันค่ะสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในสัปดาห์นี้มีเพียงข้อเดียวค่ะ ก็คือนักเรียนสามารถเขียนโปรแกรมอย่างง่ายโดยใช้ซอฟต์แวร์หรือสื่อนะคะ ก่อนที่จะไปเรียนรู้บล็อกคำสั่งที่เหลือนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำก่อนเรียนด้วยค่ะ กิจกรรมของคุณครูในวันนี้นะคะก็คือให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบรูปภาพการป้องกันตัวเองในสถานการณ์โควิด -19 เด็กๆลองทำดูนะคะว่าในสถานการณ์แบบนี้จากรูปภาพที่ครูนุ้ยกำหนดมาให้เด็กๆวงกลม เราควรป้องกันตัวเองอย่างไรบ้าง ในระหว่างทำกิจกรรม เด็กๆสามารถกดปุ่มหยุดเล่นไว้ชั่วคราวเพื่อทำกิจกรรมและกดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ นักเรียนได้คำตอบกันทุกคนแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาเฉลยพร้อมกันนะคะ ดูที่บรรทัดแรกก่อนนะคะ สิ่งที่เราควรทำอันดับแรกก็คือ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลนะคะ ต่อไปเด็กๆได้คำตอบเป็นรูปภาพไหนคะ ถูกต้องค่ะ สวมแมส แล้วก็วัดไข้นะคะ ต่อไป หมั่นตรวจ ATK หาเชื้อโควิด อย่างน้อยสัปดาห์ละ 1 ครั้งนะคะ ต่อไปมาดูบรรทัดที่ 2 นะคะ เด็กๆได้คำตอบเป็นรูปไหนคะ รูปแรก ใช่แล้วค่ะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ ต่อไป รูปภาพไหนคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ สวมแมส แล้วมีรูปอื่นอีกไหมคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เด็กๆควรเข้ารับวัคซีนป้องกันโควิด-19 นะคะ เด็กๆวงกลมถูกทุกรูปเลยใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับโค้ดในโปรแกรม Scratch กันต่อนะคะ ว่ากลุ่มบล็อกคำสั่งต่างๆ สามารถเขียนโปรแกรมให้ตัวละครทำอะไรได้บ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่เราเข้าไปที่เว็บไซต์ scratch.mit.edu นะคะ เราก็คลิกเข้าไปที่สร้างหรือ Start Creating เหมือนเดิมค่ะ พอเปิดเข้ามาแล้วเขาก็จะมีคลิปวิดีโอตัวอย่าง หรือบทเรียนตัวอย่างให้เด็กๆดูเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเด็กๆไม่กดดูก็กากบาทปิดไปได้เลยค่ะ หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับบล็อกคำสั่งเคลื่อนไหว รูปลักษณ์ เสียง เหตุการณ์ และควบคุมไปแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาทำความรู้จักกับบล็อกคำสั่งตรวจจับ ดำเนินการ ตัวแปร และบล็อกของฉันต่อค่ะ ครูนุ้ยยกตัวอย่างเป็นอันดับแรกเลือกที่เหตุการณ์ แล้วก็เลือกเมื่อคลิกธงเขียวไปวางที่ยังตำแหน่งหรือบริเวณที่วางบล็อกนะคะ แล้วก็มาเลือกที่บล็อกคำสั่งเคลื่อนไหวเห็น 1 วินาที แล้วก็ไปยังตำแหน่ง อันนี้เราสามารถเปลี่ยนตัวเลขได้ แล้วก็ไปเลือกที่ตรวจจับค่ะ เสร็จแล้วเลือกตำแหน่ง x ของเมาส์หรือตำแหน่ง y ของเมาส์ก็ได้นะคะ เอาไปวางในช่องได้เลยค่ะ แล้วก็นำตำแหน่ง y ไปวางได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ครูนุ้ยลองกดเล่นดู เขาก็จะให้เราเห็นที่เวลาเขาจะเคลื่อนที่หรือตรวจจับไปอะค่ะ ลองทำวนซ้ำดูนะคะ นี่เขาก็จะเล่นให้เราเห็นเป็นการแบบว่าเหมือนสุ่มตำแหน่งไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวมาลองดูอีกหนึ่งตรวจจับกันนะคะ ก็จะเป็นคำถามก็จะถามว่าคุณชื่ออะไร แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่รูปลักษณ์นะคะ จะเอาบล็อกคำสั่งพูดไปใส่ค่ะ ก็คือพูดกี่นาที แล้วก็จะเอาเป็นบล็อกคำสั่งคำตอบไปใส่ในบล็อกคำพูดว่าให้เขาตอบกี่วินาทีนะคะ ลองเล่นดูค่ะ เห็นไหมคะ แมวเขาก็จะถามว่าคุณชื่ออะไร แล้วก็จะมีช่องให้เราพิมพ์คำตอบค่ะตามตัวอย่างครูนุ้ยจะพิมพ์ชื่อว่าคุณครูนุ้ยเข้าไปนะคะ แล้วก็จะติ๊กที่ถูกค่ะ แค่นี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือบล็อกคำสั่งตรวจจับนะคะเด็กๆ ต่อไปมาดูที่บล็อกคำสั่งตัวดำเนินการค่ะ อันดับแรกเลือกที่เมนูเหตุการณ์เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เลือกที่คำพูดสวัสดี เดี๋ยวเอาบวกกับลบ ครูนุ้ยยกตัวอย่างเอาปุ่มบวกไปใส่ในช่องคำพูดนะคะ แล้วเดี๋ยวใส่เลข 5 ใส่เลข 11 แล้วลองกดเล่นดูค่ะ เขาก็จะบอกว่าเป็น 16 นะคะ อันนี้ก็จะคือตัวดำเนินการก็คือ เป็นบล็อกคำสั่งเกี่ยวกับบวกลบคูณหารได้ค่ะ หรือจะเก็บค่ามากค่าน้อย ค่าเท่ากับก็ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูเพิ่มอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ อันดับแรกก็คือเลือกที่รูปลักษณ์ นำบล็อกคำสั่งพูดสวัสดี 2 วินาทีมาวาง แล้วก็เลือกเป็น ตัวดำเนินการ เลือกสุ่มจาก 1 ถึง 10 แล้วก็โชว์เป็น 2 วินาที อันนี้ครูนุ้ยจะเปลี่ยนให้เป็น 1 ถึง 60 นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราลองดูว่า จะให้เขาโชว์เป็นกี่วินาทีดี อันนี้ครูนุ้ยเลือกเป็น 1.5 วินาทีนะคะ แล้วก็ลองกดเล่นดูค่ะ เลขแรกเขาก็จะสุ่มเป็นเลข 2 เห็นไหมคะ คือ ลำดับที่ 2 เขาก็จะสุ่มเป็นเลข 6 อันนี้เขาจะสุ่มเองตามตัวเลขที่เรากำหนดไว้1ถึง60 ค่ะ เราลองให้เขาเล่นวนซ้ำดูนะคะ48 40 27 4 อันนี้เขาจะเล่นวนซ้ำตามตัวเลขที่เป็น1ถึง60 แต่ละรอบเขาก็จะสุ่มมาไม่ตรงกันนะคะ ต่อไปเรามาดูที่บล็อกคำสั่งตัวแปรนะคะ อันดับแรกก็มาเลือกที่บล็อกคำสั่งตัวแปรนะคะ เราสามารถสร้างตัวแปรเองได้ ครูนุ้ยยกตัวอย่างเป็น เวลา เสร็จแล้วก็เลือกเป็น ตกลง เวลาก็จะขึ้นมาเห็นไหมคะ ถ้าเราติ๊กออกเวลาก็จะหายไป ถ้าเรา ติ๊กถูกเวลาก็จะกลับมาค่ะ อันนี้จะเป็นบล็อกคำสั่งเกี่ยวกับการสร้างเกมหรือสร้างเวลาสำหรับเป็นตัวกำหนดในเกมของเราอะค่ะ แล้วก็สามารถสร้างเป็นคะแนนได้นะคะ นี่ค่ะก็จะขึ้นมาเป็นเวลากับคะแนน ในส่วนของบล็อกคำสั่งตัวแปรตัวนี้เราจะเอาไว้สำหรับสร้างเกมไว้เล่นค่ะ เขาสามารถเปลี่ยนค่าได้เห็นไหมคะ จะเลือกเป็นเวลาเลื่อนจอปกติจอใหญ่ หรือให้เขาเลื่อนให้เราดูว่าเขาเลื่อนไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวครูนุ้ยจะยกตัวอย่างการเก็บค่าเวลาของบล็อกคำสั่งเวลาที่เราสร้างขึ้นมาให้เด็กๆดูนะคะ อันดับแรกก็คือเดี๋ยวเราจะเอาบล็อกคำสั่งตั้งค่าคะแนนเป็น0ไปวางต่อจากคลิกที่ธงเขียวนะคะ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนช่องตรงนี้ให้เป็นเวลาให้ตรงกับบล็อกคำสั่งที่เราสร้างขึ้นมาค่ะ แล้วเปลี่ยนค่าอาจจะเอาเป็น 50 หรือ 70 ก็แล้วแต่ตามที่เราต้องการนะคะ พอใส่ไปเสร็จแล้วเด็กๆคลิกที่ธงเขียวเขาก็จะแสดงค่าที่เราใส่เข้าไปนะคะ ครูนุ้ยยกตัวอย่างเป็น 70 ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวครูนุ้ยขออนุญาตเปลี่ยนบล็อกคำสั่งเหตุการณ์นะคะ เอาเป็นเมื่อกดปุ่ม Space Bar ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเมื่อคลิกที่หมายเลข1เสร็จแล้วก็ไปที่ควบคุมเลือกวนซ้ำตลอดมาวางนะคะ แล้วก็ไปที่รอ 1 วินาที แล้วก็ไปที่ตัวแปร ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาบล็อกคำสั่งเปลี่ยนคะแนนทีละ 1 ไปวางค่ะ ต่อจากรอ 1 วินาที เราก็จะเปลี่ยนคะแนนเป็นเวลาให้ตรงกับบล็อกคำสั่งเวลาที่เราสร้างขึ้นมานะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนค่าทีละเป็นติดลบ1ก็คือจากเวลาเดิมที่เราตั้งไว้ 70 ก็ให้เขาลดลงทีละ 1 นะคะ พอเรากดที่หมายเลข 1 ในคีย์บอร์ดเห็นไหมคะ เขาก็จะเริ่มเล่นเวลาก็จะเริ่มลดไปทีละ 1 นะคะ ต่อไปเรามาดูที่บล็อกคำสั่งของฉันนะคะ ตรงนี้เราสามารถสร้างบล็อกคำสั่งเองได้ค่ะ ครูนุ้ยยกตัวอย่างคลิกเข้ามาเสร็จแล้ว ก็จะสามารถเพิ่มช่องรับตัวเลขหรือข้อความตั้งชื่อบล็อกได้ค่ะครูนุ้ยยกตัวอย่างลบก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะตั้งชื่อบล็อกว่าอะไร แปลงร่าง เสร็จแล้วก็กดตกลงค่ะ อันนี้ก็คือบล็อกคำสั่งที่เราสามารถสร้างเองได้นะคะเด็กๆ ทีนี้เราก็เอาบล็อกคำสั่งรูปลักษณ์ไปใส่ค่ะ อาจจะเลือกเป็นเปลี่ยนเอฟเฟกต์เอาไปวางต่อนะคะ แล้วก็เลือกสีค่ะ ตั้งค่านะคะ อยากให้เขาเปลี่ยนทีละเท่าไหร่ก็ใส่ค่าลงไป เมื่อคลิก แล้วก็บล็อกคำสั่งของฉัน แปลงร่างนะคะ เอาไปต่อค่ะ เดี๋ยวเด็กๆลองดูนะคะ เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวครูนุ้ยลองเอาบล็อกคำสั่งควบคุมไปวางต่อจากบล็อกกำหนดแปลงร่างนะคะ ให้เขาทำเป็นแบบวนซ้ำตลอดค่ะ เดี๋ยวลองกดเล่นให้ดูนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ เขาก็จะเปลี่ยนสีแบบวนซ้ำสลับไปเรื่อยๆค่ะ ตามค่าที่ครูนุ้ยกำหนดไว้เป็น 20 นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนในส่วนของการวาดตัวละครแล้วก็วาดฉากหลังเองด้วยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ ครูนุ้ยก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมเข้าไปศึกษาเครื่องมือในโปรแกรม Scratch แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาทำกิจกรรมกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ